รุ่นพี่นางงามจักรวาล อาภัสรา โผล่กลาง IG บุ๋มปนัดดา หลังยอมรับท้องลูกชาย เรียกได้ว่าก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดี เมื่อบุ๋มปนัดดา ยอมรับว่าเป็นดาราท้องใกล้คลอด โดยเธอนั้นยอมรับกลางรายการว่าท้องได้ลูกชาย และมีกำหนดคลอดวันนี้ หลังคนทั้งประเทศสงสัยเป็นดาราตามคำใบ้ โดยทางด้านบุ๋มปนัดดาได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพรุ่งนี้ 22 พฤศจิกายน คลอดนะคะ ได้ลูกชายค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจและความเข้าใจนะคะ ตอนนี้ขอเตรียมตัวคลอด พร้อมกับใจที่สบายๆ ไร้ดราม่านะครับ พอแล้วเนอะ พร้อมเผยภาพห้องคลอดที่ใหญ่โต หรูหราสมฐานะ ต้องบอกว่าล่าสุด รุ่นพี่นางงามจักรวาล อย่างปุ๊กอาภัสรา โผล่กลาง IG บุ๋มปนัดดา หลังประกาศยอมรับท้องลูกชาย ซึ่งทางด้านปุ๊กอาภัสรานั้นก็ได้แสดงความคิดเห็นกลางอินสตาแกรมเอาไว้ว่า ยินดีด้วยค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ